เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันกลางถนนสายสนามบิน บ้านเนินขุมทอง หมู่ที่ 3 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทำให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บ 3 คน เป็นผู้หญิงทั้งหมดอายุประมาณ 20-25 ปี หน่วยกู้ชีพควนลังและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ได้เข้าช่วยเหลือ และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ และโรงพยาบาลเอกชน โดยทั้ง 3 คนมีทั้งหมดสติและสลึมสลือ และมี 1 คนที่กระดูกข้อเท้าหัก ส่วนรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันที่ล้มอยู่กลางถนนเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda MSX สีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน และรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Suzuki Next สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน 1 กไก่จจาน 7620 สงขลา โดยมีรองเท้าหมวกกันน็อก ปิ่นโตอาหาร และของใช้ส่วนตัวที่อยู่ในถุงกระจายเต็มถนน จากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุรถจักรยานยนต์คันสีขาว ซึ่งมีผู้หญิงขับขี่มา2คนและวิ่งอยู่เลนซ้ายสุด ได้เลี้ยวตัดรถผ่านถนนทำให้รถจักรยานยนต์อีกคันวิ่งตามมามีผู้หญิงเป็นคนขับพุ่งชนเข้าเต็มๆล้มกลิ้งกลางถนน ทั้งสองคนยังโชคดีไม่มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนหรือรถวิ่งตามหลังมาเหยียบซ้ำเพราะจุดเกิดเหตุเป็นถนนเส้นทางสายสนามบินมีรถสัญจรหนาแน่นตลอดทั้งวัน